ครับเดี๋ยวเราจะไปลองยิงนะครับ วัตถุมงคลนะครับ รุ่นเทวสถิตนะครับ พอดีของแบงค์บางพรมนะ เอามาให้ผมลองยิงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเทสดูว่า ถ้ามีพุทธคุณจริงก็ต้องยิงไม่ออกเหมือนโบราณที่เขาว่ากันไว้นะครับ แต่ผมว่าเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับอ่ะนี่ให้ดูลูกนะครับบรรจุกระสุน8 นัดนะครับ ทุกคนลูกจริงนะครับอ่ะดูนะ เดี๋ยวเราจะลองเป้าที่มีท้าวเวสก็คือเป็นเป้าเพจนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนเป้านี้เป็นเป้าธรรมดานะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปลองกันเดี๋ยวจะลองยิงเป้าธรรมดาก่อน เป้าธรรมดายิงออกนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองยิงเป้าที่มีท้าวเวส เฮ้ย เดี๋ยวนะ สักครู่หนึ่งนะครับขออีกที เฮ้ย
ไม่ออกไม่ออก
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เป็นไงเสีย
เหลือเชื่อ
เหลือเชื่อเลยนะ
เฮ้ยจริงป่าวะเนี่ยเดี๋ยวดูดิ เดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวรอลูกดูลูกนะครับ มีลูกที่สับไม่ออก4 นัดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาลูกที่มันสับไปแล้วออกมาก่อนนะ ลูกนี้ยิงแล้วนะครับลูกนี้ยิงแล้วนะครับ ลูกนี้ยิงแล้วนะครับ ลูกนี้ยิงแล้วนะแต่เมื่อกี้เนี้ยเห็นรอยสับปะ เห็นไหมมันมีรอยสับเห็นไหมแต่ว่ามันไม่ออกอ่ะเดี๋ยวเราไปดูถ้ายิงรอบนี้ไม่ออกแสดงว่ากระสุนด้านเดี๋ยวเราจะลองยิงเป้าธรรมดาดูนะทุกคนเป้าที่ไม่มีท้าวเวสนะครับผม เดี๋ยวนะ ใส่ผิดด้านแป๊บหนึ่ง มันต้องหมุนทางด้านนี้ นี่นะ4 นัดนะทุกคน4 นัดนะเดี๋ยวดูนะ4 นัดที่เหลือนะครับเมื่อกี้ยิงไม่ออก เดี๋ยวเราจะลองยิงเป้าธรรมดาถ้า4 นัดนี้ยิงไม่ออกแสดงว่ากระสุนด้านแต่ถ้ายิงออกแสดงว่ากระสุนทำงานปกตินะครับ เฮ้ย
ของดี
เฮ้ยจริงปะเนี่ยเชี่ย
ของดี
เฮ้ย4 นัดเมื่อกี้นะครับเรียบยิงออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับเฮ้ยจริงปะเนี่ย
บอกแล้วจานอิดของจริง
เฮ้ยเชี่ยจริงปะเนี่ย